การเตรียมการก่อนเชื่อมบักกลี หนึ่ง ตรวจสอบช่องห่างระหว่างท่อกับข้อต่อ หรือท่อสวมกับท่อเสียบว่าเหมาะสมกันหรือไม่ ช่องห่างประมาณ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด มิลลิเมตร เป็นระยะที่เหมาะสม และต้องไม่น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์สองห้า มิลลิเมตร ตามปกติแล้ว ถ้ามีช่องห่างมาก ลวดเงินเชื่อมจะไหลเข้าไปมาก ซึ่งไม่ได้ทำให้ชิ้นงานแข็งแรงมากขึ้น แต่ในทางกลับกันทำให้เกิดการอ่อนตัวลง ช่องห่างประมาณ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด มิลลิเมตร เป็นระยะที่เหมาะสม จึงจะทำให้โลหะบักกลีไหลซึมได้ดี ถ้าช่องห่างน้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์สองห้า มิลลิเมตร จะทำให้โลหะบักกลีไหลซึมไม่ดี และจะทำให้เกิดตามดและรั่วซึม เมื่อใช้งานไประยะหนึ่ง สอง ตรวจสอบความสะอาดของชิ้นงาน ถ้าผิวที่ท่อหรือข้อต่อมีออกไซด์ น้ำมัน ความสกปรกจากสีต่างๆ หรือสิ่งแปลกปลอมที่ติดอยู่ ไม่ว่าจะใช้ลวดเงินเชื่อมที่ดีเช่นใด ลวดเงินเชื่อมนั้นก็จะเกิดการไม่ประสานกัน สาม ตรวจสอบรูปร่างของข้อต่อ ว่าข้อต่อแบบสวมทับกัน หรือประกอบได้ตรงตามแบบหรือไม่ โดยทั่วไปความแข็งของสารเชื่อมจะน้อยกว่าท่อกับข้อต่อ ดังนั้นจึงควรต้องใช้ข้อต่อแบบสวมทับ ซึ่งมีพื้นที่ที่สัมผัสกันมาก สี่ การตรวจสอบการเลือกใช้ลวดเงินเชื่อม เลือกสารเชื่อมว่าเหมาะกับวัตถุประสงค์หรือไม่ สิ่งสำคัญในการเลือกใช้ลวดเงินเชื่อมนั้นก็คือ การคำนึงถึงวัตถุประสงค์การใช้ชิ้นส่วน และข้อบ่งใช้ของผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการบักกลีแล้วเป็นอันดับแรก การปรับเปลวไฟ เริ่มต้นจากการเปิดวาล์วหัวถังแก๊สอะเซทิลีน หรือแก๊ส แอล พี จี จะเห็นเข็มวัดแรงดันตัวขวามือ ชี้แสดงแรงดันที่มีอยู่ในถังแก๊ส จากนั้นปรับเรกูเลเตอร์โดยหมุนตามเข็มนาฬิกาเข้าไป ปรับจนแรงดันแก๊สที่เกจตัวซ้ายมือนั้นมาอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้า บาร์ ต่อจากนั้นเปิดวาล์วหัวถังออกซิเจน จะเห็นเข็มวัดแรงดันตัวขวามือ ชี้แสดงแรงดันที่มีอยู่ในถัง จากนั้นปรับเรกูเลเตอร์โดยหมุนตามเข็มนาฬิกาเข้าไป ปรับจนแรงดันออกซิเจนที่เกจตัวซ้ายมือขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า บาร์ การจุดไฟ หนึ่ง เปิดวาล์วแก๊ส แอล พี จี หรืออะเซทิลีน โดยหมุน หนึ่งส่วนหก รอบโดยประมาณ สอง จุดไฟที่ปากกระบอกเชื่อมด้วยไลเตอร์ สาม เปิดวาล์วออกซิเจน โดยหมุน หนึ่งส่วนสาม รอบโดยประมาณ หลังจากไฟติดแล้ว ปรับเปลวไฟตามต้องการ มาตรฐานการปรับระดับไฟ ปรับเปลวไฟให้เหมาะสมกับขนาดท่อ ระดับความยาวของเปลวไฟชั้นในอยู่ระหว่าง สี่สิบถึงห้าสิบ มิลลิเมตร เปลวไฟมาตรฐาน หนึ่ง เปลวไฟชั้นนอก สอง เปลวไฟชั้นใน สาม เปลวไฟสีขาว ชนิดของเปลวไฟ Carbonizing Flame Neutral Flame Oxidizing Flame เปลวไฟที่เหมาะสมสำหรับการเชื่อมบักกรีคือ Carbonizing Flame การปรับระดับและรูปทรงของเปลวไฟ Carbonizing Flame ขนาดเปลวไฟขึ้นอยู่กับขนาดท่อเปลวไฟชั้นใน ยาว สี่สิบถึงห้าสิบ มิลลิเมตร เปลวไฟที่ใช้ควรเป็น Neutral Flame Reducing Flame สำหรับแก๊สอะเซทิลีน หรือ แอล พี จี เปลวไฟที่หัวทิปควรจะกระเพื่อมเล็กน้อย เปลวไฟชั้นในความยาวประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ มิลลิเมตร ถ้าใช้หัวทิปใหญ่ เปลวไฟชั้นในจะยาวขึ้น เปลวกลาง Neutral Flame ในอัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง ของออกซิเจน และแก๊ส เป็นเปลวไฟที่เกิดจากการเผาไหม้สมบูรณ์ ลักษณะเปลวมีสองชั้น ชั้นในสีขาวจะเป็นรูปกรวยปลายมน มีความร้อนประมาณ หกพัน องศาฟาเรนไฮต์ หรือ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส เหมาะที่สุดสำหรับการเชื่อมโลหะ ไม่เหมาะกับการเชื่อมบักกรี Oxidizing Flame อัตราส่วนแก๊สหนึ่งส่วน ออกซิเจนมากกว่าหนึ่งส่วน เป็นเปลวไฟที่ไม่เหมาะกับการเชื่อมบักกรี การใช้หัวเชื่อม การจับหัวเชื่อม จับหัวเชื่อมหลวมๆด้วยมือขวาโดยใช้นิ้วนาง นิ้วก้อย และฝ่ามือ ใช้นิ้วโป้งและนิ้วชี้มือขวา ปรับวาล์วหัวเชื่อม การปรับวาล์ว ใช้นิ้วโป้งและนิ้วชี้มือขวา ควบคุม และเปิดปิดวาล์วออกซิเจน ใช้นิ้วโป้งและนิ้วชี้มือซ้ายควบคุม และเปิดปิดวาล์วแก๊ส มุมของเปลวไฟทำมุมประมาณ แปดสิบ องศาถึง แปดสิบห้า องศา เพื่อให้การพรีฮีททั่วถึง ท่าตั้ง ท่าคว่ำ ท่าขนานนอน ตำแหน่งและทิศทางของเปลวไฟ ปลายเปลวไฟชั้นใน ตำแหน่งที่ควรถูกเปลวไฟ ทิศทางของเปลวไฟ เล็งตรงส่วนกลางท่อ ทำอุณหภูมิท่อทั้งซ้ายขวาให้เท่ากัน เทคนิคการให้ความร้อนแก่ท่ออย่างทั่วถึงสม่ำเสมอ หลักการลวดเงินเชื่อม หลักสี่ประการในการใส่ลวดเงินเชื่อม หนึ่ง การไหลของลวดเงินเชื่อม สอง เทคนิคการเติมลวดเงินเชื่อม สาม มุมของเปลวไฟ สี่ การตรวจสอบด้วยสายตาขณะเชื่อมบักกลี หนึ่ง การไหลของลวดเงินเชื่อม สังเกตการแผ่กระจายของลวดเงินเชื่อม โลหะบักกลีซ้อนทับกัน โลหะบักกลีจะไหลไปสู่ที่ที่มีอุณหภูมิสูง ให้เปลวไฟกับลวดเงินเชื่อมทำมุมกัน เก้าสิบ องศา ให้หัวเชื่อมเป็นตัวนำในการเติมลวดเงินเชื่อม โลหะบักกลีไม่ซ้อนทับกัน ให้เติมลวดเงินเชื่อม สองถึงสาม ครั้ง ขึ้นอยู่กับขนาดท่อ การไหลของลวดเงินเชื่อม ปริมาณการไหลของลวดเงินเชื่อม ขึ้นอยู่กับระดับการให้ความร้อนของท่อ ขอบเขตการให้ความร้อนที่ถูกต้อง ขณะให้ความร้อนต้องให้ปริมาณส่วนนี้เป็นสีแดง ดำ ลวดเงินเชื่อมที่หลอมละลายไหลซึมเข้าไปในส่วนที่เชื่อมบักกลี ดี ขอบเขตการไหลของความร้อนกว้าง โลหะบักกลีไหลมากเกินไป ไม่ดี ขอบเขตการไหลความร้อนแคบ โลหะบักกลีไม่ไหล ไม่ดี เทคนิคการเติมลวดเงินเชื่อม จ่อส่วนปลายของลวดเงินเชื่อมที่ท่อ และค่อยๆเติมลวดเชื่อม ทีละนิด ลวดเชื่อมละลายจากส่วนปลาย ดี ลวดเชื่อมละลายจากส่วนกลาง ไม่ดี ถ้าจ่อส่วนกลางของลวดเงินเชื่อมที่ท่อ จะทำให้ลวดเงินเชื่อมหลอมละลายในปริมาณมาก ลวดเงินเชื่อมจะไหลอยู่บริเวณผิวนอก โดยไม่ซึมเข้าไปในช่องว่างระหว่างท่อ อากาศภายในรอยต่อท่อทองแดงจะไหลออกได้ยาก ทำให้เกิดฟองอากาศ สาม มุมของเปลวไฟกับลวดเงินเชื่อม ให้เปลวไฟห่างขึ้นและตั้งขึ้นอีกเล็กน้อย เมื่อเทียบกับเวลาพรีฮีท ให้ลวดเงินเชื่อมกับเปลวไฟทำมุมกัน เก้าสิบ องศา มุมของเปลวไฟ ไล่เปลวไฟไปตามทิศทางการเติมลวดเงินเชื่อม เพื่อช่วยให้ลวดเงินเชื่อมซึมเข้าในแนวเชื่อมได้ดีขึ้น มุมของแท่งลวดเงินเชื่อม และหัวเชื่อม ดี ไม่ดี ลวดเงินเชื่อมจะไหลไปสู่อุณหภูมิสูง ถ้ามุมของลวดเงินเชื่อมและเปลวไฟแคบเกินไป จะส่งผลให้ลวดเงินเชื่อมถูกเผาไหม้โดยตรง ทำให้ลวดเงินเชื่อมถูกออกซิไดซ์เกิดเป็นออกไซด์ สี่ การตรวจสอบด้วยสายตา ขณะเชื่อมบักกรีให้คอยสังเกตดูเปลวไฟ และทำการตรวจสอบคุณภาพขณะการเชื่อม วิธีการสังเกต ให้ขยับแนวเปลวไฟออกเล็กน้อย ประมาณ สองถึงสาม เท่า ของเปลวไฟชั้นใน ห้ามนำเปลวไฟออกนอกชิ้นงานเชื่อมบักกรี เพราะเมื่อความร้อนลดลงมากในขณะที่ยังเชื่อมบักกรีไม่เสร็จ จะทำให้เกิดออกไซด์ ปรับตำแหน่งของหัวเชื่อม เพื่อดูชิ้นงานแล้วยังรักษาอุณหภูมิลวดเงินเชื่อม จะไหลไปในทิศทางเดียวกับไฟ รูปร่างและพื้นผิวของชิ้นงานที่เชื่อมเสร็จแล้ว การพรีฮีทกับการเชื่อมบักกรีแตกต่างกัน พึงระลึกว่าต้องให้การไหลซึมของลวดเงินเชื่อมสม่ำเสมอ ให้ตรวจสอบคุณภาพของชิ้นงานในจุดที่ทำการเชื่อม การเชื่อมบักกรีท่อขนาดใหญ่กว่าครึ่งนิ้ว ท่าตั้ง มุมของเปลวไฟทำมุมกับท่อประมาณ แปดสิบ องศาถึง แปดสิบห้า องศา เพื่อให้การพรีฮีททั่วถึง การเชื่อมบักรีท่อขนาดใหญ่กว่าครึ่งนิ้ว ท่าตั้ง มุมของเปลวไฟทำมุมกับท่อประมาณ แปดสิบ องศาถึง แปดสิบห้า องศา ขณะให้ความร้อน การเชื่อมบักรีท่อใหญ่กว่าครึ่งนิ้ว เติมลวดเงินเชื่อมสองจุด ขณะเติมลวด ปลายของเปลวไฟจะต้องอยู่เหนือลวดเงินเชื่อม และให้เติมลวดเงินเชื่อมด้านเดียวกับเปลวไฟให้ความร้อน ขณะเติมลวด ปลายของเปลวไฟจะต้องไม่อยู่กับที่ การเชื่อมบักรีท่อขนาดใหญ่กว่าครึ่งนิ้ว ท่าคว่ำ มุมของเปลวไฟทำมุมกับท่อประมาณ แปดสิบ องศาถึง แปดสิบห้า องศา เพื่อให้การพรีฮีททั่วถึง การเชื่อมบักรีท่อขนาดใหญ่กว่าครึ่งนิ้ว มุมของเปลวไฟทำมุมกับท่อประมาณ เก้าสิบ องศาขณะให้ความร้อน ท่อใหญ่กว่าครึ่งนิ้ว เติมลวดเงินเชื่อมสองจุด ขณะเติมลวด ปลายของเปลวไฟจะต้องอยู่สูงกว่าลวดเงินเชื่อม และมุมไฟจะต้องอยู่ที่ เก้าสิบ องศา การเชื่อมบักรีท่อขนาดใหญ่กว่าครึ่งนิ้ว ท่าขนานนอน มุมของเปลวไฟทำมุมกับท่อประมาณ แปดสิบ องศาถึง แปดสิบห้า องศา เพื่อให้การพรีฮีททั่วถึง การเชื่อมบักรีท่อขนาดใหญ่กว่าครึ่งนิ้ว มุมของเปลวไฟทำมุมกับท่อประมาณ แปดสิบ องศาถึง แปดสิบห้า องศา เพื่อให้การให้ความร้อน การเชื่อมบักรีท่อใหญ่กว่าครึ่งนิ้ว เติมลวดเงินเชื่อมสองจุด การเชื่อมท่อขนาดเล็กกว่าครึ่งนิ้ว ท่าตั้ง มุมของเปลวไฟทำมุมกับท่อประมาณ แปดสิบ องศาถึง แปดสิบห้า องศา เพื่อให้การ preheat ทั่วถึง การเชื่อมท่อขนาดเล็กกว่าครึ่งนิ้ว ท่าตั้ง มุมของเปลวไฟทำมุมกับท่อประมาณ แปดสิบ องศาถึง แปดสิบห้า องศา เพื่อให้การให้ความร้อน การเชื่อมท่อขนาดเล็กกว่าครึ่งนิ้ว ท่าคว่ำ มุมของเปลวไฟทำมุมกับท่อประมาณ แปดสิบ องศาถึง แปดสิบห้า องศา เพื่อให้การ preheat ทั่วถึง การเชื่อมท่อขนาดเล็กกว่าครึ่งนิ้ว ท่าคว่ำ มุมของเปลวไฟทำมุมกับท่อประมาณ เก้าสิบ องศา ขณะให้ความร้อน ขณะเติมลวด ปลายของเปลวไฟจะต้องอยู่เหนือลวดเงินเชื่อมและทำมุมกับชิ้นงาน เก้าสิบ องศา ให้เติมลวดเงินเชื่อมด้านตรงข้ามกับเปลวไฟให้ความร้อน เติมลวดเงินเชื่อมจุดเดียว การเชื่อมท่อขนาดเล็กกว่าครึ่งนิ้ว ท่าขนานนอน มุมของเปลวไฟทำมุมกับท่อประมาณ แปดสิบ องศาถึง แปดสิบห้า องศา เพื่อให้การ preheat ทั่วถึง การเชื่อมท่อขนาดเล็กกว่าครึ่งนิ้ว ท่าขนานนอน มุมของเปลวไฟทำมุมกับท่อประมาณ แปดสิบ องศาถึง แปดสิบห้า องศา เพื่อให้การให้ความร้อน หากเชื่อมโดยไม่ผ่านไนโตรเจน จะทำให้เกิดเขม่าภายในท่อ บริเวณจุดที่ให้ความร้อน ซึ่งเขม่าที่เกิดขึ้นจะส่งผลให้เกิดการอุดตันในระบบ และเมื่อเขม่าผสมกับน้ำยาและน้ำมัน คอมเพรสเซอร์จะกลายสภาพเป็นกรด กัดกร่อนภายในระบบได้ นี่เป็นภาพแสดงเขม่าที่เกิดขึ้นภายในท่อที่เกิดจากการเชื่อมโดยไม่ผ่านไนโตรเจน เชื่อมแบบผ่านไนโตรเจน เปิดวาล์วหัวถังไนโตรเจนและหมุนเรกูเลเตอร์ตามเข็มนาฬิกาจนกระทั่งแรงดันที่เกจขึ้นมาที่ ห้า พี เอส ไอ ตรวจสอบที่ปลายสายไนโตรเจนว่ามีแรงดันออกมา ต่อปลายสายไนโตรเจนเข้ากับท่อทองแดงที่จะทำการเชื่อม การเชื่อมโดยผ่านไนโตรเจน ไนโตรเจนจะเข้าไปแทนที่ออกซิเจน ทำให้ไม่เกิด การเชื่อมโดยผ่านไนโตรเจน จะไม่เกิดเขม่าขึ้นภายในท่อ